เพราะว่าจะบอกคุณว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ ประเทศก็ไม่ได้มีผลหรอก ประเทศมีผลเนี่ย คนที่บังเอิญมีสามีสวิสย้ายไปอยู่สวิสได้การศึกษาแบบสวิสย้ายไปอยู่อเมริกาก็จะรวยกว่าคนอเมริกาหรือรวยกว่าคนสวิสเพราะว่าจริง ๆ แล้วต่อให้คุณได้ระดับการศึกษาเดียวกับคนประเทศนั้นก็ตาม คุณรู้ป่ะสุดท้ายมันก็จบที่คุณภาพของพ่อแม่ เรียนในโรงเรียนวันหนึ่งอะโรงเรียนต่างประเทศเนี่ย น้องเตเรียนตอนเด็กๆเรียนวันละห้าชั่วโมงเอง ประถมนะ แล้วกลับมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่สิบเก้าชั่วโมง อยู่โรงเรียนแค่ห้าหกชั่วโมง ถ้าพ่อแม่ไม่ได้มาสอนเพิ่ม หรือไม่ได้สนใจลูกมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ที่คุณจะเก่งเท่ากับคนประเทศที่คุณแค่ย้ายไปอยู่ ไม่มีทางค่ะ เด็กไทยที่ย้ายไปอยู่ติดตามพ่อแม่ไปแล้วประสบความสำเร็จเหมือนคนสวิสน้อยมากไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะสุดท้ายอะโรงเรียนสอนมาดีแค่ไหนแต่สุดท้ายความเชื่อของพ่อแม่ก็ล้างหมดอะไม่อยู่เลยโรงเรียนน้อยกว่าอยู่ที่บ้านไงนอกจากลูกเขาจะไปเรียนโรงเรียนประจำอะ ลูกเขาไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อแม่ ความคิดจะไม่เหมือนพ่อแม่ยังเต ความคิดเตไม่ได้เหมือนแม่เพราะเตไม่เคยอยู่กับแม่นะ เตจึงไม่เหมือนแม่เลย ถ้าเตอยู่กับแม่เตก็จะเหมือนแม่แหละ อันนี้บอกตรงๆ เตไม่ได้อยู่กับแม่น้องเตก็อยู่กับแม่น้อยมาก มันก็เลยทำให้เราสองคนไม่เหมือนแม่ อันนี้พูดตรงๆ ว่าสังคมมีผล ต่อให้ได้รับการศึกษาดีแค่ไหนคุณเห็นเด็กไทยอะการศึกษาดีแค่ไหนอะ สุดท้ายอะเขากลับมาเมืองไทยพ่อแม่เขาเป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละบางคนจบมหาลัยดังไปก็เท่านั้นอะมันก็ตามตามครอบครัว